ท่านผู้ชมพอสมควรและผู้ชมขณะนี้ทาง YouTube อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์รวมถึงทาง Facebook TikTok ด้วย และจะได้สนทนาเอาข้อความจากท่านปลัดกระทรวงแรงงาน ประธานคณะกรรมการไตรภาคี ซึ่งพิจารณาเรื่องค่าจ้างขั้นต่ำล่มมาครั้งแรก สิบหก กันยา เพราะนายจ้าง ห้า คนไม่ว่างไม่มาเลย ล่มครั้งที่สอง ยี่สิบ กันยา ด้วยเหตุว่าฝ่ายรัฐบาลขาดไปสี่ แล้วฝั่งลูกจ้างขาดไปสอง
ลูกจ้าง ค่ะ
นายจ้างมาครบ แต่ปัจจัยสำคัญก็คือท่านเมธีสุภาพงศ์ เป็นตัวแทนธนาคารประเทศไทยเป็นหนึ่งในห้าผู้แทนรัฐบาลในไตรภาคี เกิดประเด็นปัญหาซึ่งอย่างที่บอกไปว่าตกลง แบงก์ชาติแจ้งว่าไม่ขอรับผิดชอบเพราะได้เกษียณไปแล้ว
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
กับการกระทำใดๆของคุณเมธีสุภาพงศ์ท่านเนี้ย เออ แล้วทางแหล่งข่าวจากแบงก์ชาติเมื่อเช้านี้บอก แหล่งข่าว ไม่ได้เคยมีหนังสือไปถึงปลัดกระทรวงเนี่ย
ใช่ เนี่ย
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าตำแหน่งนี้เนี่ยมันเป็นตำแหน่งของบุคคลนะ
อืม
ไม่ได้เกี่ยวใช่ไหม
ค่ะ
เออไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการเกษียณเนี่ย อ่ะถ้าฟังจากแหล่งข่าวน้องไบร์ทว่ายังไงไม่ได้ชวนเขาลงอ่ะ
นี่นี่เจอแล้วค่ะ
อ่า
แหล่งข่าวบอกว่าแบงก์ชาติไม่เคยมีหนังสือชี้แจงไม่รับรองคุณเมธีนะเนื่องจากการเสนอชื่อแต่งตั้งคุณเมธีเป็นทางการเนี่ยแต่งตั้งโดยระบุแต่เพียงชื่อบุคคล
อืม
ไม่ได้แต่งตั้งตามตำแหน่งที่บุคคลนั้นดำรงอยู่
อ่า
ดังนั้นถึงแม้จะเกษียณไปแล้วคือคุณเมธีเกษียณก็ยังสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้จนครบวาระค่ะ
แหล่งข่าว
แล้วก็บอกว่าที่คุณเมธีไม่ได้เข้าประชุมวันที่ ยี่สิบ กันยาที่ผ่านมาลาเอาไว้ล่วงหน้า
แหล่งข่าว
แหล่งข่าวจากธนาคารแห่งประเทศไทย
เอาตกลงมันก็เกิดความสับสนสนทนาถามกับท่านปลัดกระทรวงแรงงาน ประธานคณะกรรมการไตรภาคีคุณไพโรจน์ โชติกเสถียรสวัสดีครับท่านปลัดฮะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ได้ยินไหมครับ
ครับ ได้ยินชัดเจนฮะตกลงยังไงครับตกลง
ครับ
แหล่งข่าวจากแบงก์ชาติที่เขาบอกกับประชาชนเขาบอกไม่เคยบอกมานะ เรื่องกรณีคุณเมธีแล้วมันเป็นชื่อที่เสนอไป มันไม่ได้เกี่ยวกับการเป็นตัวแทนใช่ไหม
ใช่ค่ะ เพราะว่าถึงเกษียณไปแล้วอะค่ะ เวลาแต่งตั้งเนี่ยแต่งตั้งโดยระบุแค่เพียงชื่อบุคคล ไม่ได้แต่งตั้งตามตำแหน่งที่บุคคลคนนั้นดำรงอยู่
เกษียณไม่เกี่ยว
เกษียณไม่เกี่ยว
แล้วไม่เคยมีหนังสือถึงแบงค์ถึงกระทรวงแรงงานเหรอ
ยืนยันอย่างนั้นแหล่งข่าวนะคะ บอกแบงก์ชาติไม่เคยมีหนังสือว่าไม่รับรองคุณเมธี
อืมอ่ะเป็นยังไงครับท่านปลัดฮะ
ครับคืออย่างนี้ผมต้องชี้แจงนะครับว่าคุณเมธีเกษียณเมื่อ สามสิบ กันยายน หกหกนะครับ
ใช่ครับ
คือโดย สปิริตนะครับ
อืม
เพราะคุณเมธี ตอนเป็นตำแหน่งคณะกรรมการไตรภาคีเนี่ยเขาเป็นตัวแทนของหน่วยงานภาครัฐคือแบงก์ชาติ
อืม ครับ อืม
ทีนี้พอเกษียณเนี่ยนะครับ โดย โดยมารยาทเนี่ยตัวเองก็หมดหน้าที่จากภารกิจกับแบงก์ชาติถือว่า ไม่ใช่เป็นไม่ใช่เป็นเจ้าที่แบงก์ชาติแล้ว
อืม
เวลาประชุมในไตรภาคีเขาถือหัวของผู้แทนส่วนราชการถูกต้องไหมครับ
อืม อืม
ทีนี้พอเราไม่ได้เป็นราชการแล้วเนี่ยเราไปออกความเห็นในนามของแบงก์ชาติเนี่ยผมถามว่า ถูกต้องหรือเปล่า
อืม
ใช่ไหมครับ
อืม
ในความจริงคุณเมธีควรจะลาออกตั้งแต่วันที่
สามสิบกันยาปีที่แล้ว
สามสิบกันยาที่เกษียณแล้ว
อืม
เพราะเราไม่ใช่เป็นเจ้าที่ของแบงก์ชาติเราไปแสดงความเห็นในนามของหน่วยงานราชการ
อืม
ได้หรือเปล่านี่คือคำถามที่อยากถามคุณเมธี
อืม
ใช่ไหมครับ
อืม อืม อ่ะ
ความจริงคุณเมธีต้องแสดงสปิริตลาออกตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วด้วย นะครับไม่ใช่ซูซีเป็นบอร์ดอยู่ที่ผ่านมาเนี่ยโดยมารยาทแล้วเนี่ยเราไม่ใช่เจ้าที่ของแบงก์ชาติแล้วเรามาแสดงความเห็นในบอร์ดในไตรภาคีในนามตัวแทนภาครัฐได้อย่างไรนี่คือเหตุผลนะครับ
อืม อืม อืมอืม อ่าแล้วเป็นไปยังไงเรื่องแบงก์ชาติแจ้งมาไม่รับผิดชอบเนี่ยฮะ
คือเหมือนผมให้เจ้าที่โทรไป
อืม
นะครับ
ครับ
เหมือนมีข่าวว่าแบงก์ชาติ แจ้งไปทางสื่อ
อืม
ว่าไม่รับผิดชอบอันนี้เป็นนี้ก็เป็นเหมือนเป็นแหล่งข่าวเหมือนกันว่า
อืม ครับ
ทางเจ้าที่แบงก์ชาติโทรบอกทางสื่อมวลชนว่าการกระทำของคุณเมธีไม่เกี่ยวกับแบงก์ชาติ
อืม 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 แล้วท่านให้เจ้าหน้าที่โทรไปแล้วทางนั้นตอบว่า ท่านปลัดฮะ
ก็คุณเมธีได้เกษียณจากแบงก์ชาติไปแล้วนะครับ
อืม อืม
การกระทำของคุณเมธีไม่เกี่ยวกับแบงก์ชาติ
เอ่อเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าทางแบงก์
ก็เขาก็พูดถูกนะเพราะคุณคุณเมธีเกษียณไปแล้วไม่มีหน้าที่ในการกระทำในนามเป็นเจ้าที่แบงก์ชาติก็ไม่เกี่ยวแบงก์ชาตินี่เราเข้าใจนะครับ
อืม อืม อืม
อันนี้มันประเด็นคือตกที่คุณเมธีคนเดียวว่าในเมื่อท่านเกษียณไปแล้วเนี่ยจะเป็นผู้แทนของส่วนราชการได้อย่างไร
อืม อืม
ก็ไหมครับ
อืม อ่ะตกลงจุดเริ่มเรื่องนี้ก็คือมันมีข่าวออกมาว่าคุณเมธีได้เกษียณไปตั้งแต่ปีที่แล้ว เพราะฉะนั้น
ใช่ครับ
แบงก์ชาติไม่ถือเป็นตัวแทนก็เลยให้เจ้าหน้าที่โทรศัพท์ไปถามแบงก์ชาติถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วคำตอบก็คือไม่เกี่ยวกับแบงก์ชาติแล้ว
ใช่ครับ
อ่ะแต่กระทรวงมีหนังสืออ่ะแบงก์ชาติมีหนังสือมาแจ้งกับกระทรวงไหม
ผมผมทำหนังสือถามไปแล้วแต่วันที่ยี่สิบนะยังรอคำหนังสือแจ้งกลับจากแบงก์ชาติอยู่นะครับ
อ๋อ ทำหนังสือถามวันที่ยี่สิบคือวันที่ล่มวันนั้นแหละถูกไหมฮะ
ใช่ตอนตอนช่วงเย็นเลยพอล่มเสร็จเลิกประชุมผมก็ทำหนังสือถามแบงก์ชาติเลยเพราะว่าจากประเด็นที่โทรไปเขาบอกว่า เหมือนไม่เกี่ยวกับแบงก์ชาติแล้วเราก็อยากให้ยืนยันเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ
อืม อืม อ่ะท่านคิดว่าเป็นประเด็นสำคัญเหรอครับท่านปลัดฮะ
ใช่ครับเพราะว่า
อืมเพราะยังไงฮะอืม
เพราะว่าจากการที่เจ้าที่ของหน่วยงานภาครัฐเลิกไม่แบบไม่มาประชุมสี่คนเมื่อวันศุกร์
อืม
นะครับ
อืม
ก็ถามแต่ละคนที่ไม่มาเพราะอะไรนะครับพอถามมาที่แบงก์ชาติเนี่ยเหมือนว่า
ครับ
แหล่งข่าวเหมือนกันบอกว่าเขา ไม่เกี่ยวกับแบงค์ชาติแล้วเพราะว่าเกษียณไปแล้วนะครับการกระทำคุณเมธีไม่เกี่ยวกับแบงค์ชาติ
อืม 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 อืม
แล้วแต่ความเป็นจริงคุณสรยุทธครับ
ครับ
เหมือนผมเกษียณเนี่ย ผมหมดตำแหน่งหน้าที่ในการทำงานในหน่วยงานหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งเนี่ย
อืม อืม
เราก็ควรแสดงสิทธิ์ลาออกถูกต้องไหมครับ
อืม
เพราะเราไม่ได้ทำงานเป็นตัวแทนในนามหน่วยงานนั้นแล้วฮะ
คือคือบอร์ดประกันอ่าบอร์ดค่าจ้างเนี่ย โครงสร้างของกฎหมายก็คือให้เสนอตัวแทนของหน่วยงานถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่าก็คือมีสภาพัฒน์มีกระทรวงพาณิชย์แล้วก็มีแบงก์ชาติอ่าถ้าปลัดก็เลยประเมินว่ามันไม่ใช่ตัวนายเมธี
ถูกต้องครับ
แต่กฎหมายกำหนดให้เป็นตัวแทนของแบงก์ชาติเมื่อคุณเกษียณไม่ได้ทำงานที่แบงก์ชาติตั้งแต่ปีที่แล้วมันก็ควรจะจบยุติอย่างนั้นใช่ไหม
ถูกต้องครับ
อ่าก็เลยอันนี้เป็นเหตุทำให้เลื่อนการอ่าล่มไปเมื่อวันวันที่ยี่สิบหรือเปล่าท่านปลัด
ใช่ครับเพราะหน่วยงานราชการไม่มาประชุมสี่คน
อืม อืม
นะครับ
อ่าก็เลยเกิดประเด็นข้อนี้ขึ้นมาแล้วตอนนี้ก็เลยเดินหน้าไม่ได้แล้วพอเลื่อนวันนี้เดิมจัดประชุมแต่เลื่อนไปแล้ว
เอ่อ ใช่ครับแต่ผมอาจจะผมรับประชุมวันที่ยี่สิบเจ็ดจะลองสื่อจากแบงค์ชาติตอบกลับมานะครับ
อ่า
ถ้ากลับมาวันวันนี้หรือพรุ่งนี้เราก็สามารถประชุมวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้ได้นะครับ
เอามันชื่อต้องเข้าครม.ไหมครับ
ต้องเข้าครับ
อ่า วันนี้วันนี้วันอังคารใช่ไหม
วันที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ วันอังคาร
อ่าถ้ามาวันนี้เข้าครม.เป็นวาระจรก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้ามาไม่ทันวันนี้ก็ไม่ทันอยู่ดีนะปลัดครับ
ค่ะ
ไม่ทันครับไม่ทันอาจจะต้องช้าไปหน่อยนะครับเพราะว่าคงไม่ทันวันที่หนึ่งตุลาอยู่แล้ว
อืม
นะครับ
อืมอืมเออเพราะฉะนั้นท่านยืนยันว่าประเด็นนี้ อาได้มีการสอบถามไปที่แบงก์ชาติพอแบงก์ชาติบอก อ่าไม่สามารถรับผิดชอบการตัดสินใจหรือการกระทำของคุณเมธีแล้ว ก็เลยตัดสินใจว่ามันจะเกิดข้อกฎหมายที่มีปัญหาขึ้นถูกไหมฮะในมุมของท่าน
ใช่ครับ
ก็เลยต้องทำให้เกิดความชัดเจนก่อน
ใช่ครับเพราะว่า
อ่า
เวลาประชุมเนี่ย เหมือนอย่างผมเนี่ยนะครับ เอ่อเกษียณวันที่สามสิบกันยาเนี่ย
อืม ครับ อืม
นะครับ เอ่อสมมติวันที่หนึ่งตุลามีการประชุมแต่ภาคีผมก็ต้องแสดงแสดงปีผมต้องลาออกจากตำแหน่งเพราะผมหมดจากตำแหน่งปลัดกระทรวงไปแล้วนะครับผมจะไม่สามารถไปทำหน้าที่ของ
อืม
หน่วยงานภาครัฐได้ต่อไปนะครับเหมือนอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเนี่ย
อืม อืม
ท่านก็ทำสื่อขอลาออกแต่วันที่หนึ่งเลยเพราะท่านเกษียณที่สามสิบกันยาท่านจะ ไม่ไปประชุมในฐานะไตรภาคีอีกเพราะว่าโดยมารยาทแล้วเขาหมดตำแหน่งในตัวแทนของภาครัฐตั้งแต่วันที่ สามสิบกันยาแล้วนะครับ
อืม ก็หมายความว่ากฎหมายกำหนดว่าปลัดกระทรวงแรงงานโดยตำแหน่งเป็นประธานไตรภาคี อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นกรรมการ
ใช่ครับ
โดยตำแหน่งอย่างนี้ถูกไหม
ถูกต้องครับ
อ่าพระก็เลยถือว่ากรณีของคุณเมธีเนี่ยกฎหมายกำหนดว่า ผู้แทนธนาคารแห่งประเทศไทยถูกไหมฮะ
ถูกครับถูกต้องครับ
อ่าเพราะฉะนั้นพอคุณเมธีเกษียณไปแล้วมันก็ไม่ได้เป็นผู้แทนธนาคารแห่งประเทศไทยอีกแล้ว
ถูกครับ
อ่ะก็เลยวินิจฉัยไปอย่างนี้ ก็เลยทำให้ไม่สามารถจะดำเนินการประชุมให้ได้ข้อยุติก่อนวันที่หนึ่งตุลาคมที่จะถึงนี้
ครับผม
เออเอ๊ะผมย้อนกลับไปก่อนหน้านั้น มันเกิดอะไรขึ้น ตั้งแต่ล่มรอบแรกฝั่งนายจ้างเขาบอกว่านัดกระทันหันแล้วตั้งใจเหมือนเป็นเกม
ค่ะ
นัดในวันที่นายจ้างห้าคนเขาไม่ว่างมันเป็นยังไงท่านปลัดในฐานะประธานที่นัดหมายเนี่ย
ผมผมว่าไม่น่าจะใช่ครับ
อืม
คือ วันจันทร์เนี่ยเขาบอกเป็นงานเป็นวันที่มีงานยุ่ง
อืม
ผมแจ้งล่วงหน้าก่อน นั่งประมาณ ห้าวันเนี่ย
อืม
แล้วเขาไม่สามารถเคลียร์งานที่จะเกิดขึ้นในวันจันทร์ทุกคนห้าคนเลยไม่สามารถก็
อืม อืม
คือไม่สามารถที่จะมาประชุมได้ทั้งหมดเลย
อืม
ก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับ
อืมอืมอืมอ่าเพราะฉะนั้นยืนยันว่า ไม่ได้ตั้งใจไปนัดวันที่เขาจะไม่ว่าง
ไม่ใช่ครับเพราะแจ้งล่วงหน้าก่อนทั้งห้าวันแล้ว
อืม
นะครับถ้าเขาไม่ว่างเนี่ยเขาต้องเคลียร์เคลียร์งานก่อน
อ่า
ให้เสร็จก่อนผมว่าคือถ้าเราแจ้งล่วงหน้าวันเนี่ยเขาอาจจะเตรียมตัวไม่ทันแต่แจ้งล่วงหน้าห้าวันเนี่ย
อืม
ก็ก็ถือว่าเขาสามารถเคลียร์งานที่จะดำเนินการวันจันทร์ได้อยู่แล้วใช่ไหมครับ
อืม อ่าถ้าปลัดพูดตรงๆถามตรงๆท่านคิดว่าเกิดอะไรขึ้นวันที่สิบหกอ่ะ
วันที่สิบหก
เขาตั้งใจใช่ไหม
ผมว่าอันนี้เป็น ก็เป็นความคิดของนายจ้างห้าคนนะครับผมไม่ขอตอบดีกว่านะครับ
อืม อืมอืม แล้วพอมาวันที่ยี่สิบนัดครั้งที่สองที่ล่มอีกทีหนึ่ง คราวนี้
ครับ
ราชการหายสี่ ลูกจ้างหายสองนายจ้างมาครบ อ่าของท่านเนี่ยหมายถึงราชการเกิดประเด็นเรื่องคนเมธีแบงค์จากแบงค์ชาติเนี่ย วันนั้นเห็นว่ามาที่กระทรวงด้วยใช่ไหมฮะ
วันนั้นมี ข่าวว่ามาผมไม่เห็นนะแต่มีคนบอกว่าเห็นมาที่กระทรวงนั้นเหมือนว่ามาช้า
อืม
เขาเลยไม่เข้ามาประชุม
อ่า
เขามาเหมือนประชุมใกล้เสร็จแล้วประมาณเนี้ยนะครับก็เลยไม่เข้า
อืม อ่า และอธิบดีกรมสวัสดิการทำไมไม่เข้าฮะ
อธิบดีกรมสวัสดิการเนี่ยเนื่องจากท่านเกษียณสามสิบกันยายนนะท่านมีภารกิจด่วนที่กาญจนบุรีนะครับท่านต้องรีบไปดำเนินการตามโครงการให้เรียบร้อย
อืม อืม อืม
นะครับที่แจ้งโทรมามาไม่ได้นะครับ
ฮะ อ่าแล้วพูด
ส่วนสภาพัฒน์ ก็มีภารกิจ
สภาพัฒน์
เหมือนกันนะมาประชุมไม่ได้ นะครับ
กระทรวงพาณิชย์
กระทรวงพาณิชย์ก็ที่บอกแล้วมาประชุมช้านะฮะมามาถึงแล้วมาช้าเลยไม่ได้เข้าประชุมวันนั้น
อืม อ่า
นะฮะ
ฮะ
คือท่านมาจากประจวบคีรีขันธ์ท่านมีภารกิจที่ประจวบท่านรีบนั่งรถมาประชุมแต่ว่าเนื่องจากมีปัญหาเรื่องการเดินทางก็มามาไม่ทันก็เลย
คือ
เหมือนมาประชุมใกล้เลิกท่านเลยไม่เข้าประชุมนะครับ
อืมอืม อ่าทั้งหมดนี้เนี่ยเมื่อมันเกิดขึ้นไม่ได้สุดท้ายคนก็ด่ารัฐบาลนะท่านปลัด แล้วก็ด่ากระทรวงด้วย
อะไรนะฮะ ครับผม
อืม ใช่ไหมฮะหมายถึงว่าไม่มันเกิดขึ้นไม่ได้สี่ร้อยที่ว่านี้
อันนี้ อันนี้ไม่ คือถ้าด่ากระทรวงไม่ถูกครับเพราะเป็นเรื่องของไตรภาคี
อืม
ใช่ไหมฮะ
อืม อืม เออ คือเป็นเรื่องของ
เป็นเรื่องของคณะกรรมการไตรภาคี
อืม ฮะ อ่าด่ารัฐบาลล่ะครับ
รัฐบาลไม่เกี่ยวฮะ
อืม
รัฐบาลก็ต้องต้องโทษโทษตัวแทนรัฐบาลที่มาประชุมไม่ได้วันนั้นทั้งห้าทั้งสี่คนนะแต่ไม่ใช่ไม่ใช่ไปด่ารัฐบาลนะครับต้องเป็นผู้แทนภาครัฐที่ไม่ได้มาประชุมแต่เขามีเหตุผลชี้แจงเลยว่าเขา ไม่มาประชุมได้เพราะเรื่องอะไรนะครับ
อืมอืม
แต่เราไม่เรียกไปไปว่าไปด่ารัฐบาลผมว่าน่าจะเป็นการด่าผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐทั้งสี่คนมากกว่า
คือ อืม อืมอ่ะ
นะครับแต่ตำหนิตำหนิสี่คนนั้นมากกว่าครับผม
ครับ เอ่อท่านปลัดฮะ
ครับผม
เอ่อองค์ประชุมเนี่ยสมมติว่าคุณเมธีตัดไปไม่เข้าก็ได้หรือมันค้างคาอยู่เนี่ย มีอีกสิบสี่คนที่ประชุมไม่ได้เหรอฮะ
ผมคือบอร์ดจะมองว่าถ้าการการที่คุณเมธี ถ้าสมมติถ้าขาดคุณสมบัติเนี่ยไม่เข้าประชุมอยากให้มีการประชุมที่ครบองค์ประชุมมากกว่านะครับอย่างน้อย
อืม อืม
ผู้แทนของงานหน่วยงานภาครัฐเนี่ยก็ถือว่าเป็นการ ออกความคิดเห็นในเรื่องการคิดค่าจ้างนะครับ
อืมอืม
เรามองว่าอยากให้มีองค์ประชุมที่ครบสิบห้าคนมากกว่านะครับ
อืมอืม ไม่แต่ว่าคือเหมือนกับว่าเขาไม่มามาก็อ่าอย่างอย่างที่ว่าเนี่ยนะ มันก็เป็นสิบสี่คนองค์ประชุมมันก็เกินกึ่งหนึ่งแปดคนก็ประชุมได้แล้วไม่ใช่เหรอฮะ
คือการพิจารณามันต้องสองในสาม
อืม
นะครับของสิบห้าคนถ้าสองสิบห้าคนถ้าขาดประชุมไปคนเนี่ย
อืม
มันจะมีผล ต่อคะแนนเสียงทั้งสองฝ่ายเลยนะครับ
อืม อืม
ถ้าสมมุติว่า นับสองในสาม ของสิบห้าคนก็คือตั้งแต่สิบต้องสิบคนขึ้นไป
ใช่ครับ
นั้นถ้าขาดไปคนเนี่ย มันจะมีปัญหาในการลงคะแนน ท่านสรยุทธว่าถูกต้องไหมครับ
อืม ก็คือ มันจะไม่ถึงสิบ
ใช่ครับมันจะกลายเป็นไม่ถึงสิบเลย
พูดง่ายๆก็คือว่าถ้าขาดไปคนหนึ่งถ้าเป็นตัวแทนรัฐแบงก์ชาติขาดไปคนเนี่ยสมมติเนี่ย กฎหมายกำหนดว่ามติต้องสองในสามถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นต้องมีสิบคน
ใช่ครับ
พอมาประชุมสิบสี่คนก็เกิดปัญหาจะไปตีความก็เก้าก็ไม่ได้ไม่ถึงสิบก็ไม่ผ่านที่จะเป็นมติให้สี่ร้อยบาทมาเกิดขึ้นถูกไหมฮะ
ถูกต้อง ใช่ครับ ถูกต้องครับกลายไม่เป็นธรรมกับฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดด้วยครับ
อืมอืม อ่ะเพราะฉะนั้น มันก็ไม่ทันแล้วล่ะ แต่จากนี้ก็ต้องตามดูผมจะย้อนกลับไปถามโมเดลที่ได้หารือกันไม่เป็นทางการแลกเปลี่ยนกันก่อนจะชุมทางการแล้วล่มไปเนี่ย คือมันมีโมเดลยังไงเพราะแต่ละจังหวัดก็ส่งค่าจ้างเข้ามาถูกไหมฮะ แต่
ใช่ครับ
แนวคิดของรัฐบาลหรือรัฐมนตรี ต้องการให้ปรับขึ้นสี่ร้อยบาททั่วประเทศในกิจการที่มีลูกจ้างสองร้อยคนขึ้นไปถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องครับ
ได้อธิบายยังไงในที่ประชุมเนี่ยครับ
ผมอธิบายเป็นที่ประชุมไปแล้วนะครับ
อืม
วันนั้นวันนั้นประชุมแต่ไม่มีการออกเสียงนะครับคือไม่มีการไปพูดในประเด็นของการขึ้นค่าจ้างนะครับ
อืม อืมอืม
เนื่องจากไม่ครบองค์ประชุม
ครับ
เพียงแต่นำเสนอให้เพื่อทราบเองนะครับแต่ไม่ได้มีการโหวต
อืมอืม อืม
แต่ก็มีฝ่ายนายจ้างก็มีความเห็นแย้ง เขาก็บอกว่าถ้านายจ้างที่ฉลาดก็ซอยจากเดิมมีสองร้อยคนก็ออกไปตั้งบริษัทใหม่ลูกจ้างเหลือร้อยคนสองบริษัทก็ไม่ต้องขึ้นค่าแรง
อืม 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 อืม
นี่นี่คือเป็นแนวคิดของฝ่ายนายจ้างเขาว่าอย่างนั้น
อืม อืม อืมก็บอกว่าถ้าทำอย่างนี้ถ้าจะเลี่ยงก็สามารถเลี่ยงได้คือแตกบริษัทออกมาว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
อ่าแต่แนวทางเนี่ยอย่างที่เรารู้กันก็คือถ้าเกิดตัวแทนภาครัฐห้าคนลูกจ้างห้าคนลงมติเอายังไงมันก็ชนะถูกไหม
ใช่ครับ
แต่มันไม่เกิดอย่างนั้นถ้าปลัดไม่เสียดายเหรอมันจะได้ขึ้นสี่ร้อยในยุคของท่านเนี่ย
คือผมผมเป็นเป็นหน่วยงานภาครัฐเราก็เป็นกลางถ้าเราบอกเสียดายครับ เราจะกลายเป็นว่าโดนนายจ้างมองว่าเราไม่เป็นกลางนะครับผมต้องพูดอะไรไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเห็นใจทั้งสองฝ่ายทั้งนายจ้างลูกจ้างนะครับ
อืมอืม อืมอืม
นายจ้างไม่อยากขึ้น ลูกจ้างก็อยากขึ้นงั้นเราที่เป็นหน่วยงานภาครัฐเราต้องมีมิติของความเป็นกลางที่ให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายด้วยนะครับ
อืมอืมอืมอ่ะแต่ก็มีสิทธิ์ที่จะมีความเห็นไม่ใช่เหรอ
เอ่อประธานเนี่ยแต่ไม่แสดงความเห็นก่อนจนกว่าเสียงออกมาไม่เด็ดขาดก็ตัดสินเสียงประธาน
อืมอืมอืมอ่ะเพราะฉะนั้นขณะนี้ก็คือได้มีหนังสือไปถามแบงก์ชาติเมื่อเย็นวันที่
นะครับ
ยี่สิบ กันยายน เรียนผู้ว่าการธนาคารประเทศไทย อ่าก็มีการถามว่าตกลงท่านจะสรุปยังไงถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
อ่าแล้วรอหนังสือนี้กลับมายังไม่มีกลับมานะครับ
ยังไม่มีครับ
อ่า
รอเพื่อเป็นกำหนดแนวทางประชุมต่อไป
อ่า
นะครับ
อ่ะ เดี๋ยวตามกันดูต่ออ่ะตรวจสอบตรงนี้ก่อนขอบคุณครับท่านปลัดฮะ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะน้องไบร์ท เป็นยังไง
ก็ท่านก็บอกมันก็สำคัญน่ะมันมีนัยยะเหมือนกันถึงขาดไปแค่ท่านเดียวก็ตามทีใช่ไหมคะแต่เหมือนเนี่ยนี้มีข่าวเข้ามาค่ะบอกว่า
อืม อืม <laughs> ว่า
แหล่งข่าวของแบงค์ชาติบอกว่า
แบงค์ชาติ
ก็อย่างที่เราบอกไปว่าไม่เคยมีหนังสือ
อืม
ว่าไม่รับรองคุณเมธีเพราะการแต่งตั้งคุณเมธีเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับตำแหน่งที่แบงค์ชาติตอนที่แต่งตั้งระบุชื่อ
เออ
แต่งตั้งเป็นตัวบุคคล ไม่ได้บอกว่าเป็นตำแหน่งนี้แล้วจะได้เป็นกรรมการบอร์ดค่าจ้างฝ่ายรัฐบาล
อืม
ระบุบุคคลไม่ได้บอกว่าเป็นตำแหน่งนี้ดังนั้นเกษียณไปแล้วก็ยังเป็นบอร์ดค่าจ้างได้อยู่อย่างนี้
อ่าขณะที่ ฝั่งการกระทรวงแรงงานบอกว่ายังไงกฎหมายมันเขียนเอาไว้ว่าผู้แทน ธนาคารแห่งประเทศไทย
อ่าแล้วเวลาประชุมก็คือคุณก็ถือว่าเป็นหัวแบงค์ชาติใช่ไหมถือหัวแบงค์ชาติแล้วคุณเกษียณมาแล้วก็คือไม่ได้ทำงานอยู่ในแบงค์ชาติแล้วแล้วคุณจะยังเป็นหัวแบงค์ชาติได้ยังไง
เออ อืม
ใช่ไหมคะ
อ่ะ อ่ะ คือบางทีประเทศนี้ก็จะมีเรื่องแบบนี้แหละน้องไบร์ท เออใช่ไหม อ่ะตัวคุณเมธีจะว่ายังไงเนี่ยลองถามท่านดูหน่อยสิ
ค่ะ เผื่อท่านอยากพูด
อ่ะท่านอาจจะมีความงงๆไหม
เพราะว่าเนี่ยทางคุณไพโรจน์ก็บอกว่าถ้าคุณเมธีมีสปิริตควรจะต้องลาออกตั้งแต่กันยายนปีที่แล้ว
อ่ะก็ไปว่าไม่มีสปิริตในมุมหนึ่งนะ ใช่ไหม อ่ะคุณไม่ได้เป็นผู้แทนแบงค์ชาติแล้ว มานั่งประชุมอยู่ได้อย่างนั้นเหรอ
แล้วแล้วจริงๆท่านน่าจะถามไปตั้งแต่ปีประมาณปีที่แล้วไหมคะ
เออ อ่ะบังเอิญที่ฟังดูตะกี้ก็คือมันมีแหล่งข่าวจากแบงค์ชาติออกมาบอก ก็เลยโทรไปถามแล้วก็ได้คำตอบว่าไม่รับผิดชอบนะ
อ่า
อาจจะไม่มีหนังสือจากแบงค์ชาติจริง
อืมเพราะท่านบอกว่าใช้วิธีให้เจ้าหน้าที่โทรไปแล้วแหล่งข่าวอ่ะบอกว่าคุณเมธีเกษียณไปแล้วคุณเมธีทำอะไรก็ไม่ได้เกี่ยวกับแบงค์ชาติแล้ว
อืม
ก็เลยทำเป็นหนังสือเป็นเรื่องเป็นทางการไปถามเลยเนี่ยค่ะ
อ้าวท่านผู้ชมคิดเห็นกันยังไงกับค่าจ้างขั้นต่ำ อ่านี่ท่านผู้ชม ในมุม อ่าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันจะตลบกลับมาอีก ในท้ายที่สุด มันจะมีผลในแง่ ยุคแห่งการตรวจสอบ
ค่ะ
เกิดตัดสินใจอะไรตูมตามตุ้มออกไป แล้วมีคนร้อง
อืม
เอาบริหารกันยังไงเนี่ย นึกออกใช่ไหม
นึกออกค่ะ
มันมีปัญหาอีกแล้ว ฮะ เออ ยกแห่งการตรวจสอบเนี่ย
เออเดี๋ยวท่านอธิบดีท่านก็จะเกษียณใช่ไหมอธิบดีเป็นโดยตำแหน่งอธิบดีกรมสวัสดิการแล้วก็ท่านปลัดด้วย
อืม จบแล้วนี่ ท่านนับถอยหลังแล้ว
ท่านปลัดก็เช่นเดียวกัน
วันจันทร์หน้าวันสุดท้าย
ท่านก็เกษียณแล้วเหมือนกัน
วันที่โอนเงินหนึ่งหมื่นบาทนั่นแหละวันสุดท้ายของข้าราชการเกษียณ ใช่ไหม
ค่ะ ใช่
เอออ้าวไหน อืม หรือยังไง เอ่อเพราะฉะนั้น คือ เรื่องนี้เนี่ยส่วนตัวผมผมมีความเห็นผมเคยบอกไปแล้ว
ค่ะ
ท่านผู้ชมว่า เอ่อ ค่าจ้างขั้นต่ำ ไอเดียผมอาจจะไม่เหมือนกับ ผมคิดว่ามันต้องคำนึงถึงพื้นฐานที่เขาอยู่ได้
อืม
ไม่ใช่คำนึงถึงพื้นฐานที่บริษัทอยู่ได้
อืม
เออ
ค่ะ
คือ ถ้าเกิดคนทำงานอยู่ไม่ได้กับการใช้ชีวิตเนี่ย
มันก็ซื้อของไม่ได้ที่พวกท่านผลิตออกมาอยู่ดี
มัน มันก็ เอาไม่ต้องไปข้อต่อไปอ่ะ
ค่ะ
ส่วนผู้ประกอบการมันก็ต้องปรับตัว
ค่ะ
อ่ะประเด็นก็คือไอ้ตัวเลขสี่ร้อยที่วันนี้มันเป็นตัวเลขที่เป็นฐานที่ยืนยันไหม
ค่ะ
เท่านั้นแหละ แต่หลักการเนี่ยก็คือว่าค่าจ้างขั้นต่ำมันคือมาตรฐานว่า มนุษย์คนหนึ่งที่ใช้ชีวิตอยู่เนี่ยที่ทำงานเขาควรจะมีรายได้ที่พอกับการยังชีพ อ่าไม่ใช่ค่าจ้างขั้นต่ำแปลว่าอัตราที่ผู้ประกอบการจะจ่ายได้ให้บริษัทอยู่รอด
อืม
มันคนละหลักการนึกออกไหมแต่ปัจจุบันเนี่ยจะไปอิงข้อหลังไง
ค่ะ อืม
ไอ้ส่วนสี่ร้อยมันก็ต้องมาคิดคำนวณว่าเขาอยู่ได้ในสี่ร้อยอันนี้มันก็ต้องมีมาคำนวณกัน
ใช่ คือฝั่งของนายจ้างอ่ะที่ที่เขาเอานายจ้างเป็นตัวตั้งเขาก็จะมองว่าก็ถ้านายจ้างอยู่ไม่ได้อ่ะเขาก็ไม่มีเงินที่จะไปจ้างลูกจ้าง ลูกจ้างก็ตกงานเขาก็มันก็เลยอย่างนี้อยู่อะค่ะ
อ่า อ่าแต่คุณจ้างเขาโดยให้เขาอยู่ไม่ได้มันก็ไม่เป็นธรรมถูกไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
เออ
อืม
เพราะฉะนั้นหรือยังไง